เสียน้ำลาย เหยียบคนเบิ่ง ยืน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  อ้าว เอา
เดี๋ยวก็บอกว่าตลก
โอ้ตลกตลกตลกค่ะตลกมากเลย
แต่ต้อง ป่าป่าดำระเบิดอยู่ในป่าให้รู้ ป่าดำระเบิดอยู่ในป่าให้รู้
โอ้
จมน้ำนะครับผมอย่าจมน้ำนะคะ อย่าจมน้ำนะคะ อันนี้ชาวทะเลนะ เออพี่น้องบอกว่า ปากลาเลย เขาบอกว่ากดติดตามรอ ดีเคยเดินเดียวรอ เออได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวดูได้นะคะ โอเคค่ะได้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 ค่ะ นะคะ เคยเคยแล้วฉันเดินเดินปกติ ใช่คนดีเลยเห็นไหมใคร เด็กว่าคือแต่ จ้า จ้า
เอามาคือบ่ดังเลย
โช
ดับแล้ว
โช โช
นี่มันมันดับแล้วมันบ่มีเสียง
โช เอ๊
พี่
เอ๊
นี่มันดับ
แบตหมดบ่ลูก
ช่วยคนดีเรา
เดี๋ยวลุงชาร์จแบตให้ใหม่
ใครเราทำไปว่าดูไปที่จะคือ ดูชาวชัวเราเป็นใคร อะไร อะไร ไม่กี่